สวัสดีพี่น้องชาวเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่เคารพครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเขตหนึ่งที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมน้องพืชมงคลคงช่วย ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เขตสามครับ ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทางพีพีที่ให้ผมได้เป็นตัวแทนในการขึ้นมาปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ วันนี้พี่น้องที่เคารพครับ พวกผมใช้ระยะเวลาเดินทางเหลืออีกสิบเก้าวันซึ่งจะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและกสท ซึ่งต้องบอกกับพี่น้องชาวเขตเทศบาล นครนครศรีธรรมราชทุกท่านว่ารอบนี้ต้องเปลี่ยนเบอร์สองเป็นนายกครับ ใส่ผมถึงพูดพันนี ผมเองต้องบอกกับพี่น้องว่าพวกผมทั้งห้าคน รอบนี้ เป็นการชี้ชะตา ให้โอกาสสำหรับคนที่ทำงาน สี่ปีที่ผ่านมาเราให้โอกาสเขาทำงานมามาก สี่ปีข้างหน้าถ้ายังให้โอกาสคนเดิมๆทำงานมันก็ได้แบบเดิมครับ ดังนั้นวันนี้ หลายคนอาจจะพูด ว่าพวกผมนี่ไม่รู้เหลือข้าไปใส่ เป็นเด็กหน้าไม่เป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องในการเมือง เป็นเด็กฝึกงานแต่ผมบอกกับเขาไว้กันพวกผมไม่ใช่เด็กฝึกงานแต่พวกผมจะไปทำงานให้พี่น้องประชาชนครับ วันนี้พวกผมทั้งสามคนนะคนบนนี้ครับลงพื้นที่ทุกวัน เร็วรูปะหน้าทุกวันครับ วันนี้ บอกกับพี่น้องตรงๆผมนี่เป็นเด็กหน้าสถานีรถไฟเขตนอกโคก วันนี้บอกกับทุกคนครับเขาไม่อ่านไปท่านี้ครับพอเขากลัว เขากลัวพี่น้องจะถามว่าเรื่องน้ำท่วมใจไม่ไปดูแลเขาแล้ววันนี้ไปยกมือขอโอกาสแล้วเขาอีเลือกทำไมได้เขาไม่เอาแล้วครับ วันนี้พวกผมทั้งห้าคนนี่อยู่ทุกวิกฤต ผมลงสองครั้งกะแพ้ สุเทพลงสองครั้งแพ้พี่แกลงหนึ่งครั้งแพ้พี่เอกลินลงหนึ่งครั้งแพ้และเป็นสทมาสองสมัยดาลิตอยู่ดีๆเป็นถึงประธานชุมชน ก็ลงเพื่อจะทำงานให้พี่น้องประชาชนแล้วคนแบบนี้จนเอาอีหรือไม่เอากับพี่น้องครับ เอาหรือไม่เอาตอบดังๆที เอาหรือไม่เอา ดังนั้นสี่ปีมันแล่ไม่ยากนี่ พวกป้อมนี่อาจกันจังแล้ว ลงเลวลงลาวเพเลวเพลาวแต่รอบนี้ชาวบ้านว่าเปลี่ยนเลือกเจ็ดถึงสิบเอ็ดเลือกนายกเบอร์สองไปทางพวง ไม่นั้นมันก็เวียนว่ายอยู่ปานนั้นแหละสี่ปี น้ำท่วมด้านนี้หนูรอบนี้ท่วมข้ามรางรถไฟ ไม่ไปดูแลเขาวิดเดียวไอ้ผืดนี่ครับ พีพีทุกคนนี่ครับ ได้บารมีโกจูตะกี้ตุ้ยไปดูแลครับ ผมยอมข้อข้าวจากวัดบุญนาล้อไปแจกเขาเร็วอ้างมาได้ปื้อลอยเป็ดสิบวันพอถึงเวลาเลือกตั้งเลือกผมนะครับ มันทำได้ปลือ ดังนั้นพี่น้องสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายๆเล่เกี้ยวเกี้ยวอันเกตรามัน เจ็ดถึงสิบเอ็ด พวกผมคุยกันไว้แล้ว วันนี้พี่น้องครับคุยกันไว้แล้วตั้งห้าคนนี้ถ้านายกบอยได้เป็นนายกเราต้องไปเสริมภารกิจ สิ่งไหนนายกบอยขาดพวกเราแรง สิ่งไหนนายกบอยยังไม่มีพื้นฐานในชุมชนพวกเราพูด วันนี้ถูกตอกซอย เขาไม่เดินครบหรือไม่เขาจะเดินครบหรือไม่ครบเราไม่รู้แต่เราเดินครบเดินครับจนผวงข้างถอคาดไปเลยนะ ไปนั่งพวงข้างกันนั้นเลยครับ และพวงข้างกันนี่แหละครับผมชนะโซ่โจมาเร็วผมก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้แชมแชมรอบนี้ก็ต้องนาลาวรอบที่แล้วแชมแชมรอบนี้แชมแชมแชมพี่น้องครับ ดังนั้นมันเลือกไม่อายเลยนายกก็เล่ไม่ใช่ยากพี่น้องเล่เหล็กช่องนี้นโยบายดีต่างเป็นแล้วเตียวว่านายกป้อมเกือบตายแต่ละคนลงในโซเชียลผลงานไม่มีผลงานไม่มีก็เขาไม่ทำงานที่ย้ายมีปลื้อลองให้ก็เป็นนายกเล่แต่ดีว่าโมสู้ลุย ดังนั้นพี่น้องเล่ตอนนี้น่าเลือกนี่ นายกบอยนี่น่าเลือกงานแต่งงานผมก็ยังไปเลยไอ้โมนูไม่ใหญ่ไป แล้วที่ป้อมสนับสนุนรองบอยปล่อยไรอ่ะ พวกเราอยากจะทำงาน วันนี้คนที่จะไปเป็นสอตอนต้องมีเมา ต้องมีปาก ไปพูดในสภา ไม่ใช่บอกว่าเว้นแรงเหลืองไรกันเห็นชอบครับเห็นชอบครับเห็นชอบครับเห็นชอบตั้งเพลแล้วจ่าบ้านไม่รู้เหลืองนิดเดียวมาดูแรงไรกันแล้วอีเป็นต่ำปลื้อพ่อพ่อพ่อ หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ววันนี้ให้สอทออิสระที่เขามีความตั้งใจผมเชื่อว่าเขตสามนี่อาจมากกว่าเพื่อนพอทำงานทุกวันลงพื้นที่ทุกวัน เขตอื่นนู่นพี่น้องเลยแต่เขตหนึ่งเขาก็อาจเขตร่องเขาก็อาจเขตสามก็อาจเขตสี่ก็อาจแล้วเหลือกโม่อาจอาจนี่ไปทำมันไม่ได้ว่าเหลือกผกนู่ไปใส่เสื้อกั๊กแล้วเดินยืดอยู่เออ ดังนั้นพี่น้องต้องตัดสินใจให้ดี สิบเอ็ดพฤษภามันตัดสินใจไม่ยากเล่นโยบายนางอ่านนางอ่านนางอ่านและนางเล่สิ่งไหนที่เราทำสิ่งไหนที่รองบอยจะไปทำสิ่งไหนที่นายกบอยจะไปสร้างให้คนในเขตเทศบาลนั้นมันไม่ยากนโยบายนี้ถูกว่าออกผมว่าเพื่อนพี่น้องครับเล่แต่นโยบายน้ำท่วมมันผมชอบว่าเพื่อนใช่ผมชอบแล้วผมอยู่ท่านี้ แล้วความเจ็บปวดของคนท่านี้มันมีมากในระยะเวลาที่ผ่านมา วันนี้ถึงเวลาแล้วไปไหว้ไหว้เหมือนที่ผมพูดเลยครับไม่รู้อีไหว้อะไรพอคนตรงนั้นก็ไม่เอาเลวครับ ดังนั้นผมไม่ได้มาสบประมาทขู่ต่อสู้ไม่ได้มาดูถูกสี่ปีนายกที่เป็นมาแต่ผมอยากบอกว่าถ้าอยู่ปะเนียนมันไม่ไหวนะโรบิล สงกรานต์หนูไม่จัด ไปปรำอยู่แต่เรื่องไอ้อื่นแล้วเอาถอชีดน้ำลูกเต้าผมไปเล่นลูกเต้าวะพ่อพ่อไอ้นี่ที่เขารถผักบ้านเรานี่พ่อวะแล่ที่เขาตั้มไปได้ ดังนั้นถ้าพี่น้องอยากให้มีเรื่องดีๆในเทศบาลนครนั้นพี่น้องต้องเปลี่ยน ถ้าวันนี้ไม่เปลี่ยนนั้นมันไม่ร้อยเพื่อนผมมาประชุมอบจดูบอกนครอยู่มันทำจังวะ เพราะว่าเป็นเรื่อง ทำวะ ในซอย ในท่อเป็นลุ่มเป็นบ่อ อันเล็กเดียวอยู่ตรงนั้นไปเลยไม่รู้มันสร้างมาได้ปื้อหัวถอโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งบาวันดุดกับโกงโกง แล้วทำในปลื้มแม้กระทั่งฟุตบาทตรงนั้น ดังนั้นตัดสินใจไม่ยากพี่น้องที่เคารพครับป้นพูดมากเดี๋ยวกับบ้านอำไรกูโม่กี่ผ่าขึ้น บ่อยแรงเกตตามบนตียิบซี่ตามไปนะครับที่ตาปูชีขู่กว้างช่องไอ้นั่นร้อยเต็มโชว์ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลามารับฟังแล้วพี่น้องจะได้ทำการเมืองไม่ที่มันดีกว่าเดิม ผมเชื่อว่าสี่ปีถ้าพี่น้องเลือกสิ่งเดิมๆนครศรีธรรมราชก็ไม่สว่างไสวหรอกครับ แต่ถ้าพี่น้องเลือกสิ่งใหม่ๆเข้ามาประดิษฐ์ประดอยเข้ามาเพิ่มเติมเหลือคนใหม่ๆให้ทำงานมั่งกัน ผมเชื่อว่านครศรีธรรมราชสว่างไสวได้ และที่สำคัญมันอีทำอยู่เป็นทีมเดียวปลื้อเรา ทีมผมก็ทำได้ ทีมนครร่วมพลังก็ทำได้ทีมคนจริงใจก็ทำได้ก้าวไม่ก็ทำได้พลังเคทรีก็ทำได้พลังอิสระก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องทีมนุนุนุไม่จำเป็นเลย ดังนั้นวันที่สิบเอ็ดพฤษภา พี่น้องตัดสินใจให้ดีนะ ใครเอาตังค์มาให้เอา ผมส่งเสริมพอได้ลูกซื้อนมซื้อข้าวสาร แต่เลือกนายกไม่ใช่เล่ยากนี่ครับเล็กทู ถ้าพี่น้องมีซ่อท่อเกตไรก็เล่ที่เป็นอิสระครับแล้วพี่น้องกล้าไปเลยผมเชื่อว่า สิ่งสำคัญพี่น้องคนนครศรีธรรมราชมีสัจจะและมีคุณธรรมที่จะเลือกนักการเมืองเข้าไปทำงานดังนั้นพวกเราพร้อมที่จะเป็นปากเป็นเสียงนับจากวันที่สิบเอ็ดพฤษภาถ้าพี่น้องให้โอกาสนายกเทศมนตรีเล่ไม่อยาก บัตรสีเหลืองข้ามอันมาแล้วมาเล่ เหล็กนี้เหล็กนี้เหล็กกะก้าว่ำว่ำเขาเลือกนายกบอยเบอร์ได้อะ เบอร์ได้ล่ะ เบอร์ได้อะ เลือกนายกบอยเบอร์สองเร็วเลือกซ่อท่ออิสระของแต่ละเขตแต่เขตผมเจ็ดถึงสิบเอ็ดบัตรสีเขียวพร้อมที่จะเป็นซ่อท่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเซเว่นอีเลฟเว่นกราบขอบพระคุณครับ
ตบมือที่ครับพี่น้องครับ แนะนำทีละคนนะครับเอาแต่ชื่อกับไม่เล็ก
ก็อนุญาตที่จะได้แนะนำเจ็ดถึงสิบเอ็ดก่อนนะครับท่านแรกนะครับน้องอธิบดีเสมอบอบดาลิสเบอร์เจ็ดครับ ลูกกาเฟนตา เบอร์แปดผีเอกลินหลอดทองซ่อทอลินครับ เบอร์เก้าผีกิติศักดิ์คุณอาทิตย์ผีแก่ครับ และเบอร์สิบผมน้องพืชมงคลคงช่วยครับและเบอร์สิบเอ็ดสุเทพมานพกู้ภัยที่สู้ชีวิตรอบนี้ตาแปรเลวยุดการเมืองครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ